สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่แปดเนาะ เป็นสูตรวิ่งรูดนะคะ สูตรนี้หลังจากที่หวยออกแล้วแอดก็จะลงสูตรวิ่งรูดให้เลยนะคะ สูตรนั้นของหลานคงใช้ไม่ได้แล้วนะคะ มาหลุดช่วงพวกเราหมดเลยเนาะ มาหลุดช่วงพวกเราหมดเลยค่ะ เอาทำไมมันเป็นวุบวับวุบวับนี่ เห็นชัดไหมเนาะค่ะ โอ้ มีใครได้ตัดเล่นหกสี่ไหมเนาะค่ะ ตัดแล้ว ของหลานนะคะ นี่ของหลานนะคะ ทุกคน อู้สี่หกน่าเสียดายนะคะ เนี่ยสี่สองหกนะคะ นางไม่ได้เอาสี่สองหกลงมานางเอาศูนย์สองหกลงมานะคะ มีใครได้ได้ไปสี่หกไหมเนาะ ถ้าใครไปหกไปสี่หกด้วยก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ว่าขออภัยนะคะ สองหกศูนย์หกไม่มาค่ะ สองหกศูนย์หกไม่มานะคะ มาสี่สองหกตัวหลัง เออปกติมันต้องเอาตัวหลังให้เนาะ ค่ะ ถ้าใครตัดเล่นนะคะ ก็คงจะได้ จับตัดตัดไม่ขาดค่ะ นางนางให้สองหกกับศูนย์หกนะคะ ไม่ได้ค่ะ สองหกกับศูนย์หก ให้หกเม็ดเดียวนะคะ มาสี่หกนะคะ สี่หกของแอดนะคะ เข้าไปที่ล่างนะคะ ไม่กลับหัวสูตรอื่นกลับหัวหมดเลยนะคะ สูตรอื่นๆกลับหัวหมดเลยน่าเสียดายเนาะ ผลหวยออกศูนย์เก้าหกนะคะ ศูนย์เก้าหก สี่เจ็ดแปดนะคะ ศูนย์เก้าหกบ่โอ้ มีใครได้ได้ได้ศูนย์หกศูนย์เก้าไอ้ห้าหกตัวล่างไหมเนี่ย เหมือนมี เอฟ ซี เล่นอยู่นะคะ ไอ้หกตัวล่างใครที่ได้ดีใจด้วยนะคะ ถ้าได้ศูนย์หกโอ้ยอีสาด้วยว่ะ ศูนย์หกศูนย์เก้าที่แอดเขาไม่มีขายนะคะ นางตัดนางจับคู่พลาดจริงๆด้วยนะคะ จับไม่ได้ นิดเดียวเองขยับไปอีกนิดเดียวเอง มาทั้งสองสี่แล้วก็ศูนย์หกแล้วนะคะ เหลือแค่สี่หกตัวเดียว นางไม่ได้เอาลงมานะคะ ทุกคน มันก็ออกจริงๆด้วยนะคะ มีไผได้ตัดเลนบ่เนาะพลาดหน้าพลาดหลังอยู่ว่าตีเอางวดหน้าเอาใหม่นะคะ ทุกคน สูตรนี้คงใช้ไม่ได้แล้วนะคะ สูตรวิ่งรูดของนางนะคะ พอมาถึงเราหลุดเลยค่ะ มามาแต่สูตรนี้นะคะ นี่สูตร สูตรเม็ดเดียวของนางนี่ที่ให้หกนะคะ มาดูเลขดับก่อนเลยนะคะก่อนอื่นให้ดูเลขดับก่อนเลยนะคะ ย่าสิไปแนวใดวะติ เลขดับนะคะทุกคนเลขดับให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะหนึ่งดับอยู่ค่ะดับอยู่มาแล้วสี่ห้างวดติดนะคะ ดับกับแม่นแม่นดับอยู่มาแล้วสี่หรือห้างวดห้างวดติดนะคะเพราะว่างวดก่อนหน้านี้อีกหนึ่งงวดนะคะห้างวดติดนะคะทุกคน ดับอยู่มาแล้วห้างวดติดนะคะ โอ้มันต้องกลับหัวไว้ถ้ากลับหัวก็สิบสิบสองหางก็เท่ากันนะคะ แต่สี่ตัวเน้นไม่ได้ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ต้องตัดต้องต้องกลับหัวเล่นนะคะมันมาหกสี่นะคะชุดนี้ สี่ตัวตัดไม่ได้ค่ะไปไม่ถึงหกสี่นะคะ เอาให้ไปที่งวดนี้ให้ไปที่ดับเก้าค่ะของวันที่แปดนะคะให้ไปที่ดับเก้าค่ะทุกคน ให้ไปที่ดับเก้านะคะ กลับหัวหมดเลยนะคะน่าเสียดายจังเลย ใครได้กลับหัวเอาไหมเนาะ สูตรสิบหกหางนะคะแต่ว่าขึ้นบนค่ะลงล่างไม่ได้ค่ะลงล่างต้องกลับหัวนะคะ สูตรสิบหกหางนะคะเข้าอยู่ค่ะแต่ว่าไม่เข้าหกหกเก้าไม่เข้าค่ะ นี่นะคะมันเป็นมันเป็นมันเป็นสี่เก้าสี่หกนะคะมันกลับหัวค่ะทุกคนมันเป็นสี่หกนะคะไม่ใช่สี่เก้านะคะ เจ็ดแปดนี่เข้าค่ะเจ็ดแปดดันไปเข้าบนนะคะทีนี้โอ้ยเอายังไงล่ะทีนี้บาท นี่นะคะชุดสิบหกหางเข้านะคะ งวดหน้าก็เหลือชุดเดียวพอเนาะ แต่นั้นก็ทำให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้นะคะ นี่นะคะไปแล้วนะคะพี่น้องก็มาจริงๆตามสถิติที่แอดให้ทุกคนดูนะคะในไลฟ์สดนะคะที่ว่าไลฟ์ใหม่เนาะ ที่ไลฟ์ใหม่นะคะ งวดนี้ให้ไปที่ดับเก้านะคะทุกคน เอาใส่ละหวย โอ้เลขไหลด้วยเก้าเก้าดับแล้วนะคะ อ่ามาดูงวดนี้นะคะดันเขียนผลผิด งวดนี้นะคะหวยออก สี่เจ็ดแปดเนาะสี่เจ็ดแปดหกสี่นะคะสี่เจ็ดแปดหกสี่ โอ้หวยหวยพี่น้องนะคะหวยพี่น้องสวยซะด้วยนะคะสี่เจ็ดแปดหกสี่นะคะทุกคน งวดของวันที่ ชิปละ มันให้ไปที่ดับเก้าใช่ไหมคะวันศุกร์ โอ้วันนี้ต้องพิจารณาแล้วค่ะ ดับดับชนเด่นค่ะงวดนี้ดับชนเด่นนะคะ งวดนี้ให้ไปที่เก้าศูนย์นะคะงวดนี้ให้ไปที่เก้าศูนย์ งวดหน้าก็ลงให้เหลือสูตรเดียวพอนะคะสูตรตัวเจาะเนาะ น่าเสียดายจริงๆตัวเจาะดันขึ้นบนนะคะตัวเจาะดันขึ้นเอ้ยลงล่างนะคะงวดหน้าแอดก็จะให้เหลือแค่ชุดเดียวตัวเดียวนะคะแต่สามตัวแล้วก็แตกสามตัวในตารางไปเนาะ งวดของวันที่แปดนะคะวันศุกร์ที่แปดเนาะให้ไปที่เก้าศูนย์ค่ะดับชนเด่นเอาอีกแล้วอ่ะ ศูนย์จะมาแล้วบ่เก้าศูนย์โหศูนย์มายากมากค่ะเป็นอะไรไม่รู้หายไปนานแล้วด้วยนี่ สี่ก็เพิ่งมานะคะนี่ให้เก้าศูนย์นะคะเอาดับชนเด่นนะคะทุกคนทีนี้เราไม่สนดับไม่สนเด่นก็ไปค่ะจัด แอดบ่สนใจดิ สูตรให้มาอย่างนี้นะคะตารางก็แตกสามตัวไปเนาะ แต่ว่าตัวรูดหลานให้เม็ดเดียวอะสิตัวรูดน่าสนใจอยู่ค่ะ ตัวรูดสูตรนี้นะคะแต่สูตรนั้นแอดไม่เอาลงแล้วค่ะเพราะว่า หลุดนะคะก็ให้ทุกคนดูไปด้วยกันแต่ว่าสูตรนี้ของนางก็น่าสนใจค่ะเพราะว่าให้หกเม็ดเดียวนะคะนี่เราแตกสามตัวไปในตารางนะคะน่าเสียดายที่แอดจับสี่เจ็ดแปดไม่ได้นะคะ หกสี่แปด หกสี่เจ็ด โอ้หกสี่เจ็ดหกเจ็ดแปด โอ้ย คือโบสี่หกเจ็ดแปดวะ สามเจ็ดแปดโอ้ดวงบ่ถึงเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าใครวินนะคะใครวินในตารางก็คือเรียบร้อยแตกสามตัวนะคะเพราะว่าในตารางเราจะวินอย่างเดียวค่ะ งวดหน้ากันมาเจอกันใหม่เนาะงวดหน้าให้ไปที่เก้าศูนย์เอาไปเก็งกันก่อนนะคะงวดหน้าให้ไปที่เก้าศูนย์ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมาขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีแตกสามตัวตรงเด้องวดหน้าค่ะ เก้าศูนย์เนาะให้ดูเรียง หลายหวยเลยก็อื่นเลย เดี๋ยววันหน้าก็ทำแค่ตัวเจาะสูตรเดียวเนาะจบค่ะ ก็รอดูสูตรของหลานนะคะโอ้น่าเสียดายจับ จับหกสองหกศูนย์มาหกสี่ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะแตกสามตัวตรงนะคะงวด วันที่แปดนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ